ONE Law Talk ในหมวดความรู้เรื่องพินัยกรรมเราผ่าน มาสามตอนจากสิบตอนนะครับ ถ้าท่านย้อนกลับไปเนี่ยในตอนที่หนึ่งเนี่ยเราพูดถึง พินัยกรรมเลือดข้นนะครับ ตอนที่สองเนี่ยเราพูดถึง พินัยกรรมหรือยถากรรมนะครับ ในตอนที่สามเนี่ย เราพูดถึง แบบพินัยกรรม แล้วไปโยง พินัยกรรมศึกของขงเบ้งในสามก๊ก เวลาทำพินัยกรรมเนี่ยต้องใช้องค์ความรู้พอสมควร แล้วก็ต้องมีการเก็บ case study ทำงานวิจัยนะครับ รวบรวมข้อมูลเพื่อออกแบบ ให้พินัยกรรมของแต่ละคน เหมาะสมกับคนคนนั้นนะครับ ตอนนี้มาสู่ตอนที่สี่จากสิบตอนที่แบ่งเป็นการวิเคราะห์ ในส่วนของ พินัยกรรมนะครับ ในส่วนตอนที่สี่เนี่ยผมนำเรื่องพินัยกรรมมาใช้กับ แผนการสืบทอดกิจการใน ธุรกิจครอบครัว ซึ่งอยู่ในส่วนหนึ่งของธรรมนูญครอบครัว หรือกฎของกงสี โดยใช้ตัวพินัยกรรมเนี่ยเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนและเชื่อมโยงด้านกฎหมาย และไปสัมพันธ์กับเรื่องภาษี ซึ่งต้องมีการวางแผน ต้องออกแบบ ต้องใช้องค์ความรู้พอสมควรโดยเฉพาะความรู้ด้านกฎหมาย ความรู้เรื่องภาษี มาเกี่ยวข้อง ในตอนที่สี่จากสิบตอนนี้ ONE Law Talk จะขอคุยถึง เรื่องพินัยกรรมสามรุ่น เป็นแผนการสืบทอดกิจการ ย้อนกลับไป ถ้าท่านได้อ่าน นิยายกำลังภายในหรือว่าดูหนังเรื่องศึกสายเลือด ในยุค จักรพรรดิคังซี จักรพรรดิคังซีได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิที่ อยู่ในตำแหน่งนานที่สุด ในประวัติศาสตร์จีนนะครับ ในประวัติศาสตร์จีนนะฮะ มีตัวตนอยู่จริง แล้วได้ทำพินัยกรรม เพราะเหตุที่ว่ามีการแต่งตั้งรัชทายาท รัชทายาทองค์ชายสองนะครับ แต่งตั้งสองครั้ง ปลดสองครั้งนะครับ ท่านไหนสนใจเนี่ยมีทั้งใน YouTube ทั้งในหนังสือ ที่มีการเขียนถึงเรื่องนี้ แล้วก็มีการศึกษาในเชิงประวัติศาสตร์ด้วย ว่าพินัยกรรมของจักรพรรดิคังซีเนี่ย เขียนไว้เนี่ยมีการปลอมแปลงหรือไม่ เหตุเพราะว่าพินัยกรรมของจักรพรรดิคังซีเนี่ย มีการเขียนไว้ว่าให้กับองค์ชายสี่ องค์ชายสี่ซึ่งเป็นน้ององค์ชายสองนะครับ แล้วก็มีองค์ชายหลายคน ที่อยากจะได้บัลลังก์ต่อจาก จักรพรรดิคังซีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์ชายสอง องค์ชายแปด องค์ชายสิบสี่นะครับ แล้วก็มี การเมืองในราชสำนักจีนในยุคนั้นนะครับ เราพูดถึงพินัยกรรมสามรุ่นเหตุเพราะว่า หลังจากมีการปลด รัชทายาท คือองค์ชายสองไปแล้วก็จะไม่มี การ แต่งตั้งรัชทายาทแต่ใช้เป็นพินัยกรรมนะครับพินัยกรรมของจักรพรรดิคังซีเนี่ยทำเป็นสามภาษา คือภาษาแมนจู ภาษาฮั่น และภาษามองโกลทำเป็นสามภาษานะครับใครสนใจก็ผมแนะนำให้ ให้ไป ค้นหาความรู้ ได้ใน YouTube ด้วยในอินเทอร์เน็ตด้วยหนังสือด้วยมีการเขียนไว้แล้วก็ในเชิงประวัติศาสตร์ก็มีการวิเคราะห์กันไว้ว่า พินัยกรรมของจักรพรรดิคังซีเนี่ย มิได้มีการปลอมแปลง แต่มีความตั้งใจอยู่แล้วว่า จะให้องค์ชายสี่ ก็คือจักรพรรดิหยงเจิ้น เป็น เป็นคนสืบทอดราชบัลลังก์ เพราะอะไรเพราะว่า จักรพรรดิคังซีเนี่ยเป็นปู่นะฮะ เป็นปู่คือเป็นพ่อขององค์ชายสี่ซึ่งต่อมาองค์ชายสี่กลายเป็นจักรพรรดิหยงเจิ้นเป็นปู่ของใครของจักรพรรดิเฉียนหลง ในตอนจักรพรรดิเฉียนหลงเด็กๆเนี่ยคือเป็นหลานปู่เนี่ยนะฮะ ปู่คือจักรพรรดิคังซีเนี่ยได้นำองค์ชาย หงลี่หงลี่นี่เป็นเป็นหลานหลานปู่คือเป็นลูกของหยงเจิ้นองค์ชายสี่เนี่ยมาเลี้ยงดูแล้วก็พูดง่ายๆสร้าง successor ไว้เลย เตรียมเตรียมหลานไว้เลย เพื่อจะให้ค้ำจุน ราชบัลลังก์ จักรพรรดิคังซีเห็นอยู่แล้วว่าองค์ชายสี่จักรพรรดิหยงเจิ้นเนี่ย มีลูกที่โดดเด่นเป็นองค์ชายเด็กที่โดดเด่นมากก็เลยเอามาเลี้ยงดูนะครับ ในในยุคเด็กๆเนี่ยจักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยชื่อว่าหงลี่ภายหลังเนี่ย ก็ได้เป็นจักรพรรดิเฉียนหลงนะครับ ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในประเทศจีนเยอะมากทั้งเรื่องการศึกษาทั้งเรื่อง การขยายอาณาเขตนะครับ สิ่งที่นำมา วิเคราะห์ใน ONE Law Talk ที่อยากจะให้เห็นความสำคัญของพินัยกรรมคือ เป็นการวางแผนการสืบทอด ราชบัลลังก์นำมาปรับใช้กับธุรกิจครอบครัวได้ นำมาปรับใช้ให้เป็นพินัยกรรมกงสีได้ ถ้าท่านจะสร้าง successor ท่านก็กำหนดไว้เลย ว่าให้ใครเป็นผู้นำในรุ่นต่อไปใช้พินัยกรรม แล้วก็กำหนดไว้ต่อว่าในรุ่นต่อไปเป็นใคร แต่ในยุคนั้นต้องอธิบายก่อนยุคนั้นเนี่ยองค์ชายแต่แต่ละท่านเนี่ย อายุสิบกว่าก็ก็มีมีครอบครัวมีลูกแล้ว ก็จะเห็น ก็จะเห็นแต่ยุคนี้ยากหน่อยนะ ยุคนี้ คนไม่ค่อยแต่งงานหรือแต่งงานแล้วก็ไม่ค่อยมีลูก ก็เลยจะไม่เห็นว่าเอ๊ะ successor ในรุ่นต่อไปเป็นยังไงเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราจะนำพินัยกรรมสามรุ่นของจักรพรรดิคังซีมาใช้กับธุรกิจกงสี มาใช้กับธุรกิจครอบครัว อาจจะยากหน่อย แต่ก็สามารถที่จะกำหนด แผนการสืบทอดไว้ในพินัยกรรมได้โดยวางไว้ใน SuccessionPlan ซึ่งอยู่ในธรรมนูญครอบครัวนะครับ ถึงถึงย้ำนะครับว่า เวลาเราใช้เครื่องมือในการสืบทอดกิจการ ไม่ใช่พินัยกรรมอย่างเดียว ไม่ใช่ธรรมนูญอย่างเดียว ธรรมนูญครอบครัวเป็นหนึ่งในเครื่องมือ ไม่ใช่บริษัทโฮลดิ้งอย่างเดียว ไม่ใช่ trust อย่างเดียว ใช้เครื่องมือประกอบกัน ประกันชีวิตก็สำคัญ นะครับ เพราะงั้นพินัยกรรมสามรุ่นเนี่ย เราเห็นตัวอย่างของความสำคัญเรื่องพินัยกรรม ซึ่งไม่ใช่เพิ่งจะใช้กันมาเป็นร้อย ใช้กันมา หกเจ็ดร้อย ปีแล้ว ถ้าเราย้อนเวลากลับไปในสมัยจักรพรรดิคังซี นะครับ ONE Law Talk ยังจะนำเรื่อง ความรู้ในเรื่องพินัยกรรม ความรู้เรื่องกฎหมายมรดก ความรู้เรื่องกฎหมายครอบครัว กฎหมายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจกงสีธุรกิจครอบครัวมาวิเคราะห์ให้ฟังต่อ ตอนนี้เราจบ ตอนที่สี่แล้วนะครับ จากสิบตอน โปรดติดตาม ONE Law Talk ในตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ